เฉลิมอยู่บำรุงปะทะป๋าเปรม ในช่วงสมัยที่พลเอกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรีได้เกิดความพยายามก่อรัฐประหารล้มรัฐบาลหลายครั้ง
ได้ บาท
เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่กลุ่มทหารนายร้อยจปรเจ็ดได้ทำการนำกำลังเข้าทำรัฐประหารโดยร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเป็นผู้ร่วมพยายามล้มรัฐบาลพลเอกเปรมในครั้งนี้หรือที่เรียกกันว่ากบฏยังเตอแต่เป็นการทำรัฐประหารที่ไม่สำเร็จร้อยตำรวจเอกเฉลิมจึงตกเป็นผู้ต้องหาจนถูกไล่ออกจากราชการตำรวจในปี
กลุ่ม ด้วย
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงจนต่อมาจึงได้รับการนิรโทษกรรมก่อนที่จากนั้นร้อยตำรวจเอกเฉลิมจะได้เริ่มต้นเส้นทางการเมืองโดยการเข้าร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคแรกและย้ายพรรคอีกหลายครั้งจนได้พบกับนายทักษิณชินวัตรบทบาททางการเมืองของเขาจึงได้มากขึ้นเรื่อยๆกระทั่งชีวิตได้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีทว่าความสัมพันธ์ของเขากับพรรคเพื่อไทยกลับตกต่ำถึงขีดสุดในเวลาต่อมาไม่นาน